สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับครูนุชออนไลน์ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบสอง หน่วย หนูน้อยมารยาทงาม สาระที่เด็กควรรู้ในวันนี้ก็คือการนั่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนั่งที่ถูกต้องเด็กๆ ไปทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวานกันก่อน เมื่อวานวันพุธเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเดินค่ะ การเดินที่ถูกต้องควรเดินอย่างไร เดินหลังตรงแกว่งแขนไม่แรงจนเกินไป และการเดินควรเดินอย่างระมัดระวังนะคะ และเวลาสิ่งสำคัญการเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มศีรษะลงเล็กน้อย เพื่อแสดงความเคารพผู้ใหญ่และการให้เกียรติผู้อื่นนะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการนั่งนะคะ สาระที่เด็กควรเรียนรู้ในหนูน้อยจิตใจหนูน้อยมารยาทงามนะคะ การนั่งแบบนี้ถูกหรือผิด เด็กๆเห็นสัญลักษณ์สีแดงไหมคะ ผิด no at at นะคะ ท่านี้เป็นท่านั่งตัว W นะคะ ซึ่งเป็นท่านั่งที่อันตราย ผู้ปกครองต้องสังเกตและคอยแนะนำเด็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัว W การนั่งกับพื้นขาพับเป็นตัว W แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ท่านั่งที่เหมาะสมกับเด็กสามารถนั่งเหยียดขาตรงเวลานั่งพื้นนะคะ หรือนั่งขัดสมาธินั่นเอง มาดูภาพที่เด็กๆควรนั่งนะคะ เวลานั่งที่พื้นนั่งขัดสมาธิแบบนี้ถูกต้อง นั่งเหยียดขาตรงไปข้างหน้าถูกต้อง และการนั่งบนเก้าอี้หลังตรงนะคะ ไม่แยกขาของเด็กๆจะต้องชิดกันนะคะ เป็นท่านั่งที่เรียบร้อยและก็น่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ นั่งหลังตรงขาไม่ยกขาขึ้นนะคะ เวลาที่เรานั่งเก้าอี้ เห็นไหมคะ เวลานั่งไม่หยอกล้อเล่นกัน เพราะจะเกิดอันตรายได้ถ้าเราเล่นกับเก้าอี้นะคะ การโยกเก้าอี้ก็ทำให้เราล้มได้นะคะ แบบนี้ถูกหรือผิด ผิดค่ะ แบบนี้ผิดนะคะ ไม่ควรปฏิบัติเลยก็คือการเหยียบบนเก้าอี้หรือลากเก้าอี้นั่นเอง เด็กๆต้องระมัดระวัง ไม่ควรปฏิบัตินะคะ สรุปสาระที่เด็กควรรู้ในวันนี้เรื่องของการนั่งก็คือ การนั่งที่ถูกต้องควรนั่งอย่างไร นั่งขัดสมาธิ นั่งเหยียดขาตรง นั่งบนเก้าอี้นั่งอย่างไร นั่งตัวตรง ไม่โยกเก้าอี้ และไม่เหยียบบนเก้าอี้นะคะ การนั่งที่ผิดก็คือท่านี้ค่ะ ท่า W นั่นเอง เด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรสังเกตและแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ คุณค่าพระวรสารประจำวันนี้ ฝากพระองค์ทรงสอนเกี่ยวกับเรื่องของความจริง การไตร่ตรองการภาวนา สิ่งสำคัญก่อนนอนเด็กๆ หนูน้อยมารยาทงาม ต้องไหว้สวย พูดเพราะ คิดดี ทำดี และก่อนนอนต้องรู้จักสวดขอพรพระนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชขอจบการเรียนการสอนไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ